พี่อ่ะ
ทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณบอกแล้ว
โอ้ยเขาได้ยังเขาได้ยัง
ยังไม่มีพรีเมียม
เคลียร์เลย
เพลง
ไม่ได้สมัครพรีเมียมไว้ค่ะพี่
เอาอันนี้เครื่องใคร
อุ้ยจะ700,000จะ600,000แล้ว
ฉันต้องอยู่ตรงนี้เนาะ
พี่เอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
พี่อ้ำเชิญ
เชิญได้แล้วเหรอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องเชิญได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะพี่อ้ำ
พี่อ้ำเชิญค่ะ
นั่งไหนอะนั่งไปโอ้ทำไมอ้ำต้องนั่งโต๊ะด้วยอะอ้ำนั่งพื้นได้
นั่งนี่เลย
ก็เห็นนั่งพื้นกันทุกครั้ง
แม่เอาแม่นั่งพื้น
จริงๆที่บ้านอ้ำก็นั่งพื้นนะอ้ำชอบนั่งพื้น
ถ้าพี่อ้ำนั่งพื้นงั้นพวกเราอยู่กันนี้ก็ได้
อ่ะ
ไปเลย พี่ เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ทุกคนนะคะ
พี่อ้ำขึ้นบนไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยงั้นหนูขออนุญาตนั่งกับพี่
เก็บเอาลากแม่บอกให้ไปลากออกไป
อ้ำเห็นน้อง
เอาแม่ละช่วยดูได้เลยค่ะ
อ้าว ใส่ชุดนอนเหรอ
ฮะ
พี่ติดตามตลอดชุดนอนตลอดเลยอะ
หนูไม่เคยใส่ชุดนอนไลฟ์เลยค่ะ
จริงเหรอ
ปกติ
แม่แม่ทรายแม่วางลงเลยแม่ทราย
พี่อ้ำไปเอาข่าวมาจากไหนว่าหนูใส่ชุดนอน
หรอทำไมพี่เห็นจริงๆนะ
แม่แม่หลบหลบหลบหนูขอโทษนี่นะคะหนู เดี๋ยวเลย
ไม่ต้องก็ได้ค่ะถอยไปข้างหลัง
แม่เดี๋ยว
มา
เอาขึ้นข้างบนเลย
โอ้โห
เออนั่นแหละ
โอเค
หนูวุ่นวายกว่าเดิมอีก
ค่ะแม่
วันนี้เอา ให้น้องเอามาให้พี่อ้ำมอบให้น้องเป็นกำลังใจ
ให้น้องกำลังใจนะคะ
โอ้ ย
ตามสัญญาค่ะพี่อ้ำน้องทำยอด
แบกกูตรงหน่อย
ให้มาดามฟินถึงค่ะวันนี้พาพี่อ้ำมาถึงที่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
600,000แล้ว
คนดู600,000ค่ะแม่
ใช่ตายแล้ว
สวัสดีค่ะแม่
600,000เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
600,000คนค่ะ
ขอร้านคนดู
ขอร้านคนดูได้ไหมคะ
ขอได้ไหมคะ
เจนนี่พูดสิ
ทำไมทุกคนเงียบเงียบ
สวัสดีทุกคน
สวัสดีนะคะ
แล้วก็นะคะขอต้อนรับพี่อ้ำนะคะ เข้าสู่ช่องของน้องเจนนี่กับน้องภูมิด้วยค่ะนะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดหัวใจรัวๆให้พี่อ้ำเลย แล้วก็เมื่อกี้น้องเจนนี่บอกแล้วว่าขอ1 ล้านคนดู
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นช่วยกันแชร์ให้
เย้
มาได้ไง
จริงๆนะคะ
ค่ะ
ถ้าน้องไม่ได้แต่อันนี้ใช่ไหมคะ ยอดนะพี่ก็ยังงงอยู่พี่อยากมาแล้วพี่ดูอยู่ว่าพี่อยากมามากเลยอ่ะ แต่พี่ก็ไม่ได้คิดว่าพี่จะมานะตอนแรกทรายบอกว่าพี่อ้ำต้องมาแล้วเพราะว่าแตกไปแล้วของทรายเดี๋ยวบอกโอเค อยากมาดูค่ะ
วันนี้
ได้ค่ะ
ต้องขอบคุณพี่อ้ำด้วยนะคะที่แบบว่ามาร่วมสนุกกับพวกเราเนาะนะคะ
ขอบคุณค่ะแม่ ค่ะแม่
แล้วก็พี่อ้ำตั้งใจที่จะแบบมาให้กำลังใจเลย ปกติพี่อ้ำคือไม่ไปไหน
ไม่ไปไหนเลยใช่ค่ะค่ะ
แล้วก็ขอบคุณแม่ทรายด้วยนะคะที่ทำให้เราได้เจอพี่อ้ำเนาะ
จริงๆอะมาเราไลฟ์กันแบบนี้ปกติอยู่
จ้าแม่
เราเจนรับคิว
แล้วค่ะ
ค่ะ
ใช่ไม่ว่าจะพวกชุดทีมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็ใส่สูทไลฟ์กันทุกวัน
เจนรับคิวไม่ได้ยัง ดีใช่ไหม ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่
นี่อัมพี่ใช่ไหม
หนูใส่สูท
ไม่ ใครจะกล้าอ่ะพี่อ้ำ
ไม่แล้วตอนแรกพี่อ้ำบอกว่าทรายหรือใส่ชุดนอนไปดีเพราะเขาใส่ชุดนอนทุกวันเลย
เพราะ
โอ๊ยถ้าพวกเราใส่ชุดนอนพี่อ้ำจะใส่ชุดนอนเหรอคะอ่ะได้ไป
เราเปลี่ยน
ไปนอนกันดีกว่า
ไม่ได้เตรียมมาตอนแรกก็เอ๊ะว่าเราจะอย่าแต่งตัวเต็มเลยเนาะอะไร
อ๋อโอเค
ใช
เงี้ย
่
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มจากตรงไหน แล้วเราจะเริ่มจากตรงไหนคะ
นี่ พูดสิวันนี้น้อง
ได้ค่ะแม่
พูดไม่ออกเลยอ่ะ
ได้ครับพี่
อันนี้แฟนน้องเจนนี่นะคะ
เฮ้ยนี่โอ๊ย
ค่ะ
โอ๊ยกูว่าแล้วทำไมช้า
ก็แต่งตัวหล่อเลยนะ
โอ้โห
สุด ไอ้เยวกูว่าแล้วทำไมช้าสุด
อย่าพูดกู
อุ้ยขอโทษครับยิวเราว่าทำไมเธอช้าจัง
เออไม่ได้ก็ไม่ทำอะไรมานะ
คือวันนี้ทุกคนดูไม่ปกติ
จ้ะ
พี่อยู่บ้านเหรอคะ
เลยอ่ะ
ใช่
ก็ปกติครับพี่ปกติก็ไลฟ์กันแบบนี้อยู่แล้วครับ
ปกติค่ะ จ้ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ พี่มองผิดไป
สวยมากเลยนะพี่
ใช่ สวยไหมคะ
เอาจริงๆอ่ะ
นี่น้องก็แต่งหน้าเต็มเหมือนกันนะ
พูดคำนี้บ่อยมากนะพี่อย่าโกรธนะคือพี่อายุเท่าแม่หนูเลย แต่ว่าพี่สวยมาก ใช่
ตายเรียกรถหน่อยเรียกรถพยาบาล
ไม่แต่ความสวยความสวยความสวย
ฟังให้จบก่อนฟังให้จบกัน คือแต่ว่าความสวยคือแบบเหมือนเด็ก18เลยค่ะ
โอ
ขอบคุ้ณนะคะ
ย
พี่อ้ำอยากเก่งสิคะ ขายอะไรคะวันนี้
ขายอะไรดีครับ
อ่ะมาดามฟินค่ะ
น้ำหอมมาดามฟินค่ะ
เอามาเลยครับมาเลย
อ๋อ
ระดับพี่อ้ำมา
โอ้มาดามฟินนะ
มาดามฟินค่ะมา
ตอนนี้ ยอดของเราที่24ล้าน
วัน
ค่ะ
พี่อ้ำมาเนี่ยคือ60ล้านไหม
มา
60 ล้านได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ไหมคะ
พี่สายครับ
สต็อกไม่พอค่ะ
สต็อกไม่พอ
มีให้ผมอาบไหมครับวันนี้น้ำหอม
อะไรนะคะ
มีน้ำหอมไหมให้ผมอาบไหม
มีค่ะ
จะเทอาบเลยครับมาดามฟินวันนี้
อันนี้
โอ้ย
วันนี้คือเราเน้นเป็นรุ่นของอ้ำหมดเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้ย
นะคะแม่ถือ
ล้านหนึ่งเยอะ ตื่นเต้นเดียวโอ้ย
ซื้อให้พี่สายก่อนบ้าน100 ล้าน
อุ้ยจะ80 ล้านแล้วครับตอนนี้
80 ล้านค่ะ
80 ล้านครับ
โอ้โดนไหมครับโดนไหมครับ
ไม่โดนค่ะไม่โดนค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวไฟเบอร์ขึ้นตัว100 ล้านแน่นอนเลย
ไม่เอานะ
เตรียมของเลยนะครับ พี่เอนะ
ตอนนี้กี่นาทีแล้วคะพี่
มายงชิดมีไหมครับพี่มายงชิด
ตอนนี้อีก1 นาท
1 นาทีสุดท้ายนะคะของมาดามฟินนะคะ 1นาทีสุดท้ายของมาดามฟินค่ะ
ี 10 วิค่ะอีก1 นาทีสุดท้ายนะคะ กดไปก่อนค่ะเชื่อบูมนะคะกดไปก่อนค่ะ
ตอนนี้มีอะไรกดไปก่อนนะคะ
คุ้มค่ะคุ้มแน่นอนแล้วก็วิธีการใช้ค่อยไปหาวิธีการใช้เอาทีหลัง
ใช่ค่ะ
นะคะกดไปก่อนค่ะ
ขอบคุณมาดามฟินมากวันนี้ให้เราได้มาเจอกันนะครับพี่ขอบมากเลย
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะดีใจที่ได้เจอนะคะ
โอ้ย
แล้วก็ได้สร้างบริษัทนะครับ
ใช่
ตอนนี้
และเขาดาว1 นาทีสุด40 วิสุดท้ายกับมาดามฟินค่ะ โอ้ my god
รีบกดนะครับยังมีตะกร้าไหนนะครับใครอยาก support นะครับพวกเรานะครับจิ้มตะกร้าตอนนี้นะครับยังมีตะกร้าไหนเหลืออยู่ลองเลือกดูนะครับชอบตัวไหนก็ จิ้มตะกร้านั้นนะผมบอกเลยว่าน้ำหอมมาดามฟินหอมทุกขวดหอมทุกหยดนะครับ
ค่ะ
ขายดีมากๆครับพี่ขายไปกี่ล้านขวดไปแล้วโอ้โหแบบ
โอ้
12 ปีแล้วค่ะมาดามฟิน
ยาวนานมากๆใช่ครับ 12 ปีครับ
12 ปีแล้วค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนมากเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะค่ะ
เก่งครับคือการที่ว่าสินค้าที่จะขึ้นแล้วขายได้ขนาดนี้นะครับมันรวมไปด้วยองค์ประกอบหลายอย่างนะครับไม่ใช่แค่แบบว่าเพราะว่าไลน์นี้หรือว่าอะไรนะมันต้องแบบการทำการตลาดของแบรนด์นะครับแบรนด์ตัวเองที่รู้จักแล้วก็ราคาที่คุ้มให้ลูกค้าพอใจที่จะซื้อด้วยครับ
หนึ่งเอาหมดเวลาค่ะ
งั้น เดี๋ยวเรามาคิดไปพร้อมกันเลยนะคะเพราะเราจะต้องเรียวนิดนึงค่ะ
เรามาคิดไปพร้อมกัน
คิดค่าเสียหายครับ
คิดค่ะคิด
ของพี่การอาจจะเป็นบวกยอดออเดอร์ของเราจะเป็นบวกยอดพี่ทราย
อุ้ยตื่นเต้นหน่อยจะกี่บ้านเนี่ย
หนูจะไม่เอาตะกร้าลงเพื่อ offer พี่ทรายนะคะก็คือในระหว่างที่เราบวกยอดเนี่ยยอดที่ทั้งที่เหลือทั้งหมดหลังจากนี้ก็เป็นของพี่ทรายได้หมดเลยโอเคมา
อ่ะขอบคุณค่ะ
เริ่มนะคะพี่กันยอดออเดอร์นะ
ลุ้นมาก
8,500 ออเดอร์
ที่หนูตั้งกับพี่อ้ำไว้หนูขอพี่อ้ำไว้30
คิดว่าจะหมดไหม
ล้านที่คุยกับพี่อ้ำไว้บอกพี่อ้ำวันนี้หนูขอแบบ30
ไปตั้งแต่ 2 นาทีแรกครับ
3,000 ออเดอร์ เดี๋ยวตัวสับพังค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
เดี๋ยว
ขอบคุณพี่อ้ำมาก
รักพี่อ้ำรักพี่อ้ำตอนนี้คอมเมนต์รักพี่อ้ำรักพี่อ้ำใช่ครับผมก็รักครับ
มาซ่องอะไรจะ 4,000 ออเดอร์ค่ะ
รอลุ้นยอดนะครับว่า จะทำยอดไปเท่าไหร่นะครับมาดามฟิน
5,000 ออกโอ้ย
5,000
หนึ่ง
ตื่นเต้นกันใหญ่
เอาใหม่ได้ไหมคะพี่อย่าเพิ่งเล่นตะกร้าออกนะคะไปถึงเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่นะคะ
เขากำลังสรุป
เอาใหม่
ลุ้นมากเลยค่ะ
ยอดพี่ตื่นเต้น
เอาใหม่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 9,000 ออเดอร์
9,000 ออเดอร์ค่ะ
ใจ
4,000 ออเดอร์
4,000 ออเดอร์ค่ะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย หนึ่งหนึ่ง
บุมก็จะได้มีตังค์ไปซื้ออาหารมา
โอ้ย
ใช่
บวก
ไม่หัวอกเดียวกันนั่งคุยกันเรื่องหมา
สามคน
นั่งคุยกันเรื่องหมาสามคน
5,000 ออเดอร์
ที่บ้านมีแต่หมา
5,000 ออเดอร์ค่ะ
โอ้สาธุด้วยครับพี่อ้ำ
เอามาจากวัด
ดีมากครับ
ที่
เลี้ยงหมาหมาวัดค่ะ
ที่คุยกันรู้เรื่องสามคน
700 ออเดอร์
700 ออ
นะคุย
เลี้ยง
เดอร์ค่ะ
เรื่องหมา
หมา
ผมขอข้าวแกงด้วยได้ไหมครับ
2,000 ออเดอร์
ไปหามาแถวข้างทางมาเลี้ยงดีกว่า
2,000ออเดอร์จ้ะ
ผมรู้สึกว่าอยากไปหาหมาแบบที่
300ออเดอร์
300 ออเดอร์จ้ะ
ไม่ได้มีคนเลี้ยงมาเลี้ยง
อืม
ให้อาหารแต่ว่าผมมีอาหารหมาไว้หลังรถตลอดเวลาเจอหมาจรจัดผมก็ให้ข้างทาง
5,000 ออเดอร์
5,000 ออเดอร์จ้ะ
7,000 ออเดอร์
7,000 ออเดอร์จ้ะ
บีบหัวใจมากค่ะ
คนลุกคนลุก คนลุกคนพอง
พี่มดโทรมาก่อนที่จะไลฟ์กับพี่อ้ำ
เมื่อกี้กี่พันออเดอร์นะ
อ้ำเป็นไงบ้างเป็นไง
7,000ค่ะ
วันนี้ขอให้แบบให้อ้ำสร้างประวัติศาสตร์กับพี่มดดำอะค่ะ
จริงๆครับ
ใช่
สร้างทั้งยอดและคนทั้งยอดขายแล้วก็ยอดคนดูเลยครับวันนี้
ไม่คิดเลยอะ
ทะลุทะลวง
ตอนนี้เรากำลังคิดยอดสดๆกันอยู่นะจ๊ะทุกคน
เมื่อกี้กี่ออเดอร์นะพี่กัน
7,000จ้ะ
7,000มาจากอะไรนะก่อนหน้า 7,000มีอะไร
5,000จ้ะ
โอ้โหมันไปไวจนแบบ โอเค
ตอนนี้ยอดมันไหลเรื่อยๆเร่งรีบ
7,000มาจาก ชิบหายแล้วโอเค
พี่อ้ำบอกว่าออกคลิปเสร็จแล้วโทร
8,000 ออเดอร์
8,000 ออเดอร์จ้ะ
มาก็ได้
นอนรอได้ไหม
เมื่อยไหมครับ
ไม่เมื่อยค่ะ
7,000ออเดอร์
พี่อ้ำบอกคลิปเสร็จแล้ว
7,000ออเดอร์จ้ะ
ทักมา
50,000ออเดอร์
50,000ออเดอร์จ้ะ
อุ้ย 50,000แล้วพี่ชาย
แล้วก็10,000ออเดอร์ค่ะ
60,000 แล้วครับพี่
10,000 ออเดอร์จ้ะ
เดี๋ยวเอาค่ะ
แค่นี้นะคะ กด
60,000แล้วครับ
เท่ากับเลยจ้ะ
กดเท่ากับก่อนแล้วแจ้งพร้อมกันค่ะอย่าเพิ่งให้แม่เห็น
โอ้โห
ว่าค่ะ
ได้ทั้งหมดนะคะ
ได้ทั้งหมดคือ
108,000ออเดอร์
จำนวนเงิน
จำนวนเงิน60 ล้านบาท
60 ล้านบาทค่ะ60 ล้านบาทกับมาดามฟินค่ะ60 ล้านบาทค่ะ
สุดยอดครับพี่ชายสุดยอดมาก
สุดยอดค่ะ
ขออนุญาตนะคะพี่ชาย
ดีใจด้วยมากๆ
พี่สาย
ขออนุญาตค่าคอม
ค่าคอมค่าคอมเจนนี่ค่ะค่าคอมเจนนี่
ค่าคอมเจนนี่180,000นะคะ
ฟังข่าวร้ายครับพี่
ตอนนี้มันไหลไป120,000แล้วแต่หนูคิดเท่าเดิม
ขอบคุณนะคะ
คูณ50,000ไม่ลดนะคะพี่อ้ำ พวกเราได้ค่าคอมทั้งหมด5,400,000 บาท
แล้วก็ยอดนี้นะเราจะเอาไปซื้อรถ ambulance
3 คัน
3 คัน
เย้
เราไปใช้กัน
เย้
ขอบคุณครับ
โอ้ยสาธุสาธุสาธุ
อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
ค่ะหมดบริษัทค่ะมาดามฟินหมดบริษัทค่ะ
สาธุ
เดี๋ยวถ่ายคลิปสรุปยอด
ค่ะคลิปสรุปยอดค่ะ
10 นาทีเนาะ
10 นาทีจ้ะ
มาดามฟินกับพี่อั้มพัชราภานะคะ10 นาที 108,000 ออเดอร์60 ล้านบาท
สุดยอดครับ
ยังเหลืออีกหนึ่งตัวที่พี่อ้ำจะขายมาดูว่าคืนนี้จะไปสุดที่ตรงไหนนะคะพี่เอสุภชัยมารอแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ว้าว
ตาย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 
แม่หน่อยแอคหมดบริษัทยังคะแม่
เตรียมตัวเรียกว่าอ้ำ 100 ล้านได้เลย
แอคหมดบริษัทพี่โมง
ครับ
ช่วยหน่อยนะลูกนะ
แม่เอ
ยินดีด้วย
หมดบริษัทนะลูกขอหมดบริษัทนะ
ได้ฉีดยาเคไปด้วย
ฉีดเลยค่ะแม่มา
อันนี้ฉีดเพื่อกลัวบ้านเองก่อนนะบูมนะโลมาโลอยู่เนี่ย
ฮัลโหลได้เลยค่ะแม่ แม่มีมาให้ปักตะกร้าไหมคะ
ลูก
ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวเก็บไว้
แม่ยังส่งไม่ได้
ไม่ต้องเก็บครับแม่
พี่
ไม่มีอะไรหรอก
เดี๋ยว
เดี๋ยวแม่ช่วย
ใช่ค่ะรวมเลยค่ะ
นะแม่เนาะเพราะเราใช้เงินเยอะนะแม่เนาะเดือนหนึ่งของเราแม่เนาะ
พี่อาร์มลูกไม่ค่อยไหว
เดี๋ยวพักแป๊บเดียวเพราะตอนนี้พี่เอค่ะพี่เอมารอก่อนเลยไหมคะคนดูจะได้
ได้เลย
เย
พุ่งๆ
ได้เลย้ค่ะได้เลยค่ะพี่เจนนี่ค่ะ
ตอนนี้คนดูเราอยู่ที่1,200,000 คนดูค่ะ ขอต้อนรับพี่เอค่ะ
ได้เลยค่ะพี่เจนนี่ค่ะพี่เดินอ้อมไหนดีครับพี่เจนนี่ค่ะ
เชิญค่ะ นี่ค่ะแม่
อ๋อสวัสดีนะคะพี่เจนนี่ค่ะเอาขอโทษนะคะ
พี่เอนั่ง
ได้ ค่ะสวัสดีค่ะพี่
ตรงไหนได้คะ
สวัสดีครับพี่เอครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะโอ๊ยตายแล้วพี่
นี่นะครับ
ได้เลยค่ะโอ้ยขาหนุย
เอ รวยแล้ว60 ล้าน
โอ้ดีใจด้วยนะหนุ่ยนะโอ้พี่เอดีใจมากเลยอ่ะ
รวยน้อย พี่หน่อย
นะหนุ่ยนะดีใจ
พี่หน่อยจ๋า เอานมมาให้ยูจิเลียง
เอานมมาย่างเอานมมาย่าง
จาย่า
ต่อเลยอ่ะพี่อ้ำ
ต่อเลยคะ
มาเลยค่ะ
ต่อเลยค่ะ
ต่อเลยครับพี่ต่อเลย
ต่อเลยค่ะพี่อ้ำ
เย้ แม่หน่อยจ้าแม่หน่อยนั่งไหน ตรงไหนดีแม่
ช่วยนั่งด้วยใช่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
น้ำหอมมาดามฟินมาขายด้วยได้ไหม
ใช่ขอดอก
พี่เอค่ะตอนนี้เมาท์มอยไปก่อนหนูขออัปเดต real time
ได้เลย
เมาท์มอยเรื่อง
พี่เอเป็นคนที่ว่าถ้าผมคิดถึงอาหารใต้เมื่อไหร่ผมจะ
คิดถึงพี่เอใช่ไหม
ใช่พี่เอแล้วสั่ง
เป็นคนใต้จังหวัดเดียวกันเลยพี่อาร์เมอร์
เดี๋ยวนะครับ
หมดเลยเอ็นดูเอ็นดู
เมื่อกี้ขึ้น1,200,000 คนดูเลยเหรอ
พี่ยิวเคยทะเลาะกับพี่อ้ำกับคำว่าเอ็นดูมาแล้วนะ
ทำไมอ่ะพี่
คือแบบว่าแบบนี้ตอนนั้นอะไปเหมือนเพื่อนเศร้าๆอยู่อย่างเงี้ย พี่ไม่เป็นไรเลยกับพี่ชายนั่งตรงนี้เลยแล้วพี่ก็บอกว่าเขาได้เอ็นดู
ขาวดำกันอยู่
งานขาวดำกันอยู่แล้วพี่บอกว่าเอ็นดูจังเลยงานพี่หน่อยเนี่ยครับพี่อ้ำบอกเอ็นดูอะไรพี่อ้ำเขาไม่เข้าใจคำว่าเอ็นดูอย่างเงี้ยคนใต้เวลามีอะไรเขาจะเอ็นดูแบบเหมือนกับสงสารนะพี่
ใช่ครับใช่ใช่ คนใต้จะพูดว่าเอ็นดูเอ็นดู
เอ็นดูเอ็นดู
เอ็นดู
เจนนี่เข้าใจคำว่าเอ็นดูไหมลูกเอ็นดูพี่อ้ำช่วยอธิบายพี่อ้ำด้วยนะว่าเอ็นดูแปลว่า
รู้แล้วตอนนี้ที่รู้แล้วจ้าหน้าแตกไปเรียบร้อยแล้ว มาได้
พี่ชายมาพี่ชายมาพี่ชายเข้ามาใกล้ๆกับพี่ชาย
แม่นั่งตักหนูแม่เลยแม่ตายมานั่งตักโลก แล้วอย่ามาแล้วแม่เห็นไหมล่ะ มันไม่มีไรไหนแล้วนั่งพากันนั่งพื้นอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวสักครู่นะคะในระหว่างนี้แอตตาก้ารอเลยนะคะเอาของมาดามฟินลงได้เลยนะ
นี่ก็เริ่มสบายขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เริ่ม relax แล้วค่ะ
ดีใจด้วยนะ
พี่ชายดีใจด้วยนะพี่ชายค่ะ
หมดบริษัท
พี่เอว่าก็ต้องดีใจกับพี่อ้ำด้วยนะพี่ชาย
คือต้องบอกว่าพี่หน่อยเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงจาย่าตั้งแต่เกิดเลยค่ะเพราะว่าเป็นคนส่งนมให้จาย่าเรายังไม่รู้เลยซื้อที่ไหนนมที่จาย่าติดอยู่ตอนนี้
จาย่าโตได้กับนมพี่หน่อยนะ
แล้วคือไม่เคยเจอกันแต่พี่เขาไปรับขวัญหลานเป็นทองตั้ง2 บาท 3 บาทอะไรก็ไม่รู้แล้วหนูก็อึ้งไปเลยเจ็บแผลอยู่งงๆค่ะแล้วก็ไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้โพสต์ไม่ต้องบอก แต่วันนี้ขอบอกเลยแล้วกัน
น้องน่ารักถูกชะตา
รับขวัญหลานไหมคะ
หลานโตจะเข้าโรงเรียนอยู่แล้ว
ที่พูดมาทั้งหมดคือพี่อ้ำจะต้องรับขวัญหลานใช่ไหม
ถอยไปอีกถอยไปอีกจะได้เห็นพวกเราทุกคน
ไม่จับ
ได้ไหมจ๊ะ
เอามองกล้องสวยๆหน่อยที่
มองกล้องสวยๆนะครับไม่เห็นแม่ทราย ไม่เป็นไรค่ะไปจับกล้องของเราเป็นโทรศัพท์
เอาลังถอยพี่ไปกัน
ถอยอีกถอยอีกนะพี่ขาลงกวนนะ
ไม่ใช่แม่อยู่ตรงนั้น เราจอยแม่เหมือนเรานั่งเสื่อกินข้าวกันบ้างนะแม่เนี่ยแม่ก็ดูสิ
นะเนี่ย
เพราะหนูนั่งกันอย่างนี้แม่เพราะว่า
ไปเลย9 นาทีขายของ1 นาทีพอไม่มี
อุ้ยแม่1 นาทีจับเวลา1 นาที
ก็คือไลฟ์นี้นะที่รายการนี้ ขอบคุณพี่นะที่ทำผม
ตอนนี้ ไปถึง
ตอนนี้ต้อง200 ล้าน200
บริษัทด้วยกันแม่เราไม่มีที่ไหนแล้วนะแม่
อย่างนี้ได้ไหมคะเขาจะได้
นั่งกันอย่างเงี้ย
มีกอดกันเหนียวแน่นเลยนะ
เรารักกันนะคะอบอุ่นมากค่ะเราครอบครัวใหญ่ค่ะ
ต้องกอดเข่าเลยนะคะพี่
กอดได้เลย
ขอโทษนะคะไม่ได้เสียมารยาทนะเพราะว่านั่งขัดสมาธิไม่ได้
นี่คือเสียมารยาท
จริงๆจริงๆพี่อ้ำพลาดมาเลยก็ได้ครับพี่
คือแบบว่านั่งทุกวันเลย
อ๋อเหรอคะ
โอเคค่ะ
ทุกคนจ๋าเราจะมาครับเขาดาว
คนกดแล้ว
และก็อีก50 วินาทีสุดท้ายค่ะ
ไปเลยค่ะ
และตอนนี้ ยอดของเรา
หอมทุกกลิ่น
ไปแล้วไปแล้ว
1 ล้าน
พี่อ้ำ100 ล้าน
100 ล้านค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่
เดี๋ยวเราเจอกันนะปาร์ตี้คริสต์มาสนะ
ปังปังค่ะแม่จ๋าปังปังค่ะ
พี่ ขอบคุณนะ
วันที่ 28 ธันวาพี่อ้ำมาอีกรอบหนึ่งนะคะธีมคริสต์มาสรอเลย
พร้อมกับธีมคริสต์มาสนะคะรอชมพี่อ้ำได้เลย
เดี๋ยวผลิตมาเยอะๆหอมมาก
ค่ะ ทุกคนค่ะสายขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
หอม
เดี๋ยวหนูสรุปยอดให้นะคะ
หมดทุกอย่างแล้วจริงๆเหรอ
พี่ชาย
ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ
ในครัวมีอะไรขาย
เราต้องให้พี่ป๋อขายแล้วค่ะ
โกดังมาดามฟินเหลืออีกไหมคะของพันธิตาไม่เหลือแล้ว
เดี๋ยวหนูสรุปยอดให้นะ
ได้ครับ ไปขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคน
ไม่น่าเชื่อนะครับ
พี่หน่อยขอบคุณทุกคน
พี่กัน
พี่อ้ำขอบคุณพี่อ้ำนะคะขอบคุณ
นะคะแม่
บวกตะกร้ามีเครื่องคิดเลข
ขอบคุณมากเลยครับพี่
พี่หน่อยนะพรีเซนเตอร์ให้น้องบูม
น้ำยา
ตัวนะ
ได้สิน้อง
นะขายพี่ยิวอย่างเดียวไม่ได้ไหมขายพี่บูม
ขอถ่ายภาพนิ่งหน่อยค่ะ
ขอถ่ายภาพนิ่งหน่อยค่ะเดี๋ยวจ้าสามคนเลยน้องบูมน้องเจน
พี่คะอย่ารีบลุกนะหนูยังไม่คิดค่าคอมค่ะ
โอเคพี่เจนนี่คิดเลยลูก
เออน้องเจนนี่แล้วนะคะพี่จะไม่ทันเครื่องบินแล้วอะค่ะ
ค่ะขอทานเลยนะคะ
โอเคค่ะ
เลยค่ะ
ขอกล้องนี้นะคะ 1 2 3 โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มา
ครับพี่โอ้โห
อ่ะพี่กินเลยนะคะ
อะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะ
น้ำยาอเนกประสงค์ของพี่เอ
ครับใช่
อ่ะเราไปทีละอัน
Congratulations ครับ
น้ำยาอเนกประสงค์ของพี่เอนะคะ ขายได้ 4,311,000 ออเดอร์ค่ะ
กี่ออเดอร์นะ
11,000 4,300,000ที่บอกเป็นตัวยอดเงินนะคะ
แสนนะคะ
เองก็ยังเป็นวักแบบนี้เหมือนเดิม
แล้วก็
เต็มที่เลยพี่เจนนี่คิดค่าคอมมาเลยค่ะ
อันนี้นะคะ
ตัวต่อไปนะคะ
ถูกมากเลยวันนี้ที่ไปใส่ชุดแบบดีๆแต่งตัวดีๆมา
โอ้ยตายแล้วพี่เอไอ้สิ่งที่ไปกอดข้างหลัง
ประวัติศาสตร์เยอะมากเลยครับเนี่ย
แป๊บนึงค่ะตัวต่อไปก็คือน้ำหอมมาดามฟินนะคะ
ค่ะ
น้ำหอมมาดามฟินคือ 606,200 ออเดอร์ค่ะ1,600,000
มันจะกลายเป็นขมเลยนะ ดีใจด้วยมากๆขอบคุณ
แล้วก็น้ำหอมมาดามฟินกลิ่นผู้ชายนะคะ ต่อไปก็คือ 600,000 บาท 2,000 ออเดอร์
เราขายของได้10 นาทีล้าน100 ล้านนะพี่ พี่อ้ำ เจ้าแม่โซเอาคนใหม่ของเมืองไทย
ขอตะกร้าน้ำหอม
เอาใหม่เลยนะคะ น้ำหอมผู้ชายก่อนไหม
น้ำหอมผู้ชาย
น้ำหอมผู้ชายคือ 600,000 บาท 2,000 ออเดอร์ค่ะ แล้วก็น้ำหอมฟินยินดีค่ะ ฟินยินดีคือ 1,660,000 ได้ 6,000 ออเดอร์ค่ะ
เอาเลยครับ
แล้วก็ตัวมัทฉะกีวีนะคะ มัทฉะกีวีขายได้ 1,300,000 ค่ะ 3,400 ออเดอร์ แล้วก็ตัว
ช็อตนั้นจะฮามาก ที่พี่อ้ำมาเราแบบว่า
เป็น
ไม่
มัทฉะกีวีกี่ออเดอร์นะคะ
มัทฉะได้ไป 3,400 ออเดอร์ค่ะ
ใช่เดี๋ยวพี่
แน่นอน แน่นอนครับ
ก็รู้ที่ใส่พี่เอ
ของพี่เอค่ะน้ำยาอเนกประสงค์ขายได้ 4,411,000 ออเดอร์
4 ล้านค่ะพี่หน่อยครับ
อันนี้น้ำยาอเนกประสงค์นะคะ บวกอยู่ไหม14,000 ออเดอร์ แล้วก็น้ำยาอเนกประสงค์อีกตัวหนึ่ง2,707,000 ออเดอร์ค่ะ
2 ล้าน
อันนี้พี่บวกออเดอร์หรือบวกยอด
นอนสบายเลยแล้ว
จดทั้งสองอย่าง
2,700,000ใช่ไหมคะ
ค่ะ
บอกว่าพี่ๆไม่ต้องทำงานเราขายของให้
2 ล้าน
แล้วก็เพอร์เบอรี่อ่ะคือตะกร้าเดียวกับที่เราขึ้นตอนแรกป่ะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้างั้นไม่ต้องบวก
2,700,000กี่ออเดอร์นะคะ
2,700,000น้ำยาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ทำเสร็จแล้ว
อะไรเนี่ย เมื่อกี้ตัวหนึ่งใช่ไหม ตัวไหนนะคะพี่อันนั้น
ตรงไหนที่โปรไฟล์เป็นพี่เอค่ะไม่ทันตรง2,700,000ค่ะ เป็นสินค้าอะไรนะคะ
พี่ชายยินดีด้วยนะพี่ชายเข้ามานั่งต่อ
มันเป็นตัวไหนนะ
พี่ชาย มา ฟังยอดเรียบร้อยแล้วครับ
ตัวเขียวตัวเขียวนี่ได้เท่าไหร่
พี่ชาย
เขียวนี่หรอ
ใช่ค่ะ
น้ำยาเนี่ยประสงค์คือ4,300,000ขายได้ 12,000 ออเดอร์
ไม่จะไปญี่ปุ่นมาเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้พาแน็กมาไลฟ์ค่ะ
12,000 ออเดอร์นะคะ
ขาดอะไรอีกไหมคะ
ขาด2,700,000
2,700,000คืออ๋อตัวที่พี่เอใส่ชุดสีฟ้า
ใช่ค่ะ
ที่พี่เอใส่ชุดสีฟ้าใส่แล้ว2,707,000 ออเดอร์ค่ะ
พี่แอมนั่งรอฟังยอด
ดูว่าทั้งหมด แต่ว่าตอนนี้มาดามฟินอะตัวน้ำหอมพี่ทรายอะ
ค่ะ
ไหลไปคือจะ70 ล้านแล้ว
ตอนนี้ขอ TikTok ปิด shop แล้วค่ะ
ปิดร้านเลย
แต่อันนี้ไหล
ปิดร้านไม่
อ๋อเอาอันนี้คือไหลก่อนปิดอีกเหรอ
ใช่ค่ะตอนนี้ไม่มีร้าน
ตอนนี้แพ็คไม่ทันค่ะ
ไฟเบอร์
ไฟเบอร์
สีชมพูสีแดงเหรอ
ใช่ค่ะ
ปิด shop เลยค่ะ
อ๋อชมพูแดงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไฟเบอร์อันนี้คือของปนัญชิตาเนาะ
ใช่ค่ะ
เออหนูลืมตัวใหญ่ใช่ไหม
ตัวแรกตะกร้าแรกเลยค่ะ
ไม่ได้นะเจนนี่
พี่เอคะ
มันชื่อว่าอะไรนะคะ
เอาไปเลย
พี่ชายเอาไปเยอะๆเลย
เอาไปให้หมดเลย
เอาไปให้หมดเลยกับพี่ชายขาแค่นี้
เอางี้ดีกว่าส่งไปให้
พี่ชายขาพี่ขาขออนุญาตส่งให้พี่
อันนี้หอมมาก
ได้ครับพี่
มันหอมมากมียูคาลิปตัสกับพี่ชายขาเดี๋ยวส่งไปเลย
เฮ้ยแต่จะมีส่งเหรอ
มีของอีกไหมครับเนี่ย
หมดแล้วเหรอ
หนูเอาตรงนี้ไป
ก็มาอีกใหม่
เบอร์เบอร์รี่นะคะ
คงใหญ่
เดี๋ยวส่งมาให้น้องดูใหม่
เมื่อวานซื้อผมขายเนี่ยไป20 ล้าน
ขายได้9,023,000 ออเดอร์ค่ะ
9 ล้าน
9,023,000 ออเดอร์9 ล้านบาท
9 ล้านบาท 23,000 ออเดอร์9 ล้านถ้วน
โอเคครบแล้วค่ะ
23,000 ออเดอร์รวมแล้ว
จะเป็นบ้า
23,000 ออเดอร์
ขายยาสีฟันนั่งยิ้มแบบเนี้ย
สุดจริงๆมากพี่อ้ำสุดยอดมาก
พี่ชายขาพี่ชาย
แล้วแกเป็นคนที่ทำอะไรก็สวยจริงๆนะครับทุกคน
คนดูบอกว่าซื้อเสร็จแล้วไปช่วยแพ็คได้ไหมคะจะได้เงินกลับ
ดีค่ะ
เชิญพิษณุโลกเลยนะคะ
แล้วก็ทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ทุกคนอุดหนุนมาวันนี้นะครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะส่งมอบไปทำบุญทำการกุศลนะครับแน่นอนครับ
แล้วก็ซื้อรถด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ช่วยด้วยรถ1 คัน
ได้อีกคันได้อีกคัน
ตอนนี้มีกี่คันแล้ว
ตอนนี้เรามีรถ ambulance ทั้งหมด6 คัน
6 คันแล้ว
6 คันแล้วใช่ไหม
เมื่อวาน2วันนี้4แล้ว4คือพวกเรา2พี่
พี่
นะมาดามฟิน1แล้วก็พี่หน่อย1 6 คันเดี๋ยวจะกระจายทั่วประเทศนะคะอาจจะภาคละ1 คันเนาะ
ก็โรงพยาบาลมหาราช1 คันนะน้อง
โอเคได้ครับโรงพยาบาลมหาราชนคร
โรงพยาบาลบ้านเรา
โอ้นี่เป็นอุ้ยนี่เกิดโรงพยาบาลมหาราช
นะแม่ก็เกิดโรงพยาบาลเดียว
โอเค
เอาโรงพยาบาลหาดใหญ่หนึ่งคัน
โรงพยาบาลเดียวอ๋อ
เดี๋ยวใจเย็นๆตอนนี้คนดูบอกอ้าวคุณล่ะ
เอาแล้วจะ
กี่ออเดอร์คะพี่
คนดูจะลดแอมบูเลนไม่ทำไม
คนดูเอาด้วยเหรอ
45,400 ออเดอร์นะคะพี่หน่อยต้องชำระ40,000
ได้เลยของพี่เอก็พี่หน่อยชำระ
5,000 คูณ 50,000
พี่หน่อยเมา
45
ดูยอดนะดูยอดนะ
คูณสิพี่หน่อยชำระ2,250,000 บาทให้น้องเจนนี่
โอเคค่ะ
แล้วก็ยอดขายเท่าไหร่คะ
ยอดขาย17 ล้านค่ะ
รวมทั้งหมดพี่อ้ำขายไปวันนี้นะคะทั้งหมด77 ล้านบาท
เย้
พี่อ้ำขาพี่อ้ำเกิดเป็นเจ้าแม่ร้อยล้านเลยนะ
นี่คือเจ้าแม่โซเอา
เนี่ยของไม่มีที่ไหนอ่ะ
ถ้าของดีก็
ถ้ามีเท่าไหร่ก็หมดครับพี่เชื่อ
ขอบคุณ
เดี๋ยวมาใหม่ที่แบบมีของนะคะ
ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณนะคะ
น่ารัก
อ่ะ
ค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะน้องเจนขอบคุณนะ
พี่แต่พี่แต่งตัวให้เต็มที่นะ
ครับ
อย่าให้ผิดหวัง
มีพี่ยิวกราบพี่อ้ำอย่าเลยพี่อ้ำกราบพี่ขอบคุณกับพี่ยิวขอบคุณกับพี่ยิว
นะครับอะไรครับ
ได้ครับแม่จ๋าขอบคุณนะขอบคุณกับพี่ยิว
ว้ายได้อะไรได้แอดไปแล้ว
แอดแล้ว
ไม่ได้ค่ะน้องต้องเอาของพี่ไปแทน
โอ้โห
พี่ยิวบอกว่าเรื่องของฉันล่ะ
คนของปีนะเจนนี่เจนนี่เป็นเพื่อน
อันนี้อ่ะ
ไอ้นี้กับพี่อ้ำแล้วนะ เจนชอบ
มีความสุขมากเจน เจนตื่นเลย
ทำไม่ถูกแล้วเนี่ย จะโพสต์งานอะไรก็โพสต์ไม่ถูกอ่ะ
คนใต้อะรักพี่อ้ำมากเลยนะ
ใช่ใช่
พี่อ้ำจะบ้าง
พี่อ้ำค่ะพี่อ้ำมองกล้องนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะพี่ชาย
เด็กใต้
ขอบคุณค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้ขายอะไร
บอกพี่อ้ำอย่าไปบอกพี่อ้ำอย่าไป
ใช่พี่อ้ำอย่าไปอย่างเงี้ย
แล้วเหรอแล้วมาอีกไหม มาร้องเพลงให้ฟัง
เจอกันนะครับ
มาแบบ
ขอบคุณที่มา
ถามแบรนด์ดิมีแต่แบรนด์อยากได้
พี่เจนมา
พี่เจนด้วย
ดีขอบคุณครับ
น้องมีอะไรของมัน
แต่ได้เขียนอะไร
ดีใจ
มาที่แบบ
มือเย็นดีใจนะ
แล้วคน
พี่เอาไปโรงพยาบาลหมา สองตัวตายตัวนึงละเอ้ยไปโรงแรมหมา
เข้ามาแล้วพี่ครับพี่หน่อย ตัวเอง
หายงงหรือยังคะพี่
พี่อ้ำหายงง
พี่ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันพี่งงเหมือนกันนะพี่งงมากด้วยอ่ะ
รอบหน้า
กลับบ้านไม่ต้องงง
มันเป็นยอดขายจริงๆนะครับพี่ดูในบัญชีได้เลย
นะทุกคนขาอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวพี่ป๋อกับพี่เอมา
ครับ
มา
นะน้อง
ขอบคุณนะ
ครับ
พี่เจนพี่กลับ
ว่างไปก่อนพี่ติดต่อมาได้
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
เชิญกูก่อนนะ
เจอกันนะแม่จ๋า
จริงเหรอพี่มาจาก
สู้นะคะทุกคน สู้ๆทุกคนค่ะ
เจอกันแม่ เจนนี่
พี่เดี๋ยวขึ้นจริงๆ
ฝากนครศรีธรรมราชด้วยนะ
เจน
พี่เอพูดอะไรกับ
พูดได้เลยค่ะ
พี่ค่ะตามขอบคุณน้องเจนมากนะคะที่อย่างน้อยก็เป็นสาวนครด้วยกันได้มาเจอกันแล้วก็มาทำสิ่งดีๆนะคะน้องเจนค่ะตอนนี้พี่ทำละครรักสาบสู้เลยน้องเจนโปรโมทละคร
โปรโมทเลยครับ
ไม่พูดตรงนี้พาหนูไปเล่นหนังสักเรื่องสิ
ได้ค่ะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาน้องเจนไปเล่นนะคะแต่ตอนนี้โปรโมทบ้านเกิดนครเป็นคนนครด้วยกันก็เลยทำซีรีส์วายรักสาบสูญค่ะน้องเจนค่ะเนี่ยค่ะนะคะฝากติดตามด้วยนะคะจะได้ดู location สวยๆว่าน้ำตกพรมโลกน้ำตกในเขียวน้ำตก น้ำตกกระโรมห หรือว่าคีรีวงศ์น้องเจนค่ะคนจะได้ไปเที่ยวภาคใต้บ้านเกิดเรากันนะคะฝากเนื้อฝากตัวน้องเจนด้วยนะคะน้องบูมขาขอบคุณทุกคนนะคะที่เอ็นดูพี่เอพี่อ้ำนะคะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะนะ